สวัสดีครับ Sticker Install and Paint นะฮะ วันนี้มากับตัว Fighter Magnum VFX นะฮะ ซึ่งของแท้มันหมดไปแล้วนะ มันเป็น Limited รหัส 9 ซึ่งมันเลิกผลิตไปแล้วนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นว่ามันจะ reproduct ไหม อันนี้ผมจะใช้ของจีนซึ่งมีความใกล้เคียงกับของแท้ มันก็เลยสามารถทำ sticker install and paint ได้นะ โอเค หน้ากล่องเหมือนของแท้นะฮะ แต่ว่าเป็นงานจีนนะ ส่วนตัวประกอบงานจีนประกอบไปยังประกอบไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไปดูที่ท้ายคลิปนะฮะ อันนี้เป็นแยกเหมือนเดิมนะ ตัวนี้จะมีความเนื้อจุด die cut จะคล้ายๆกัน ซึ่งผมจำตัวของแท้ไม่ได้แล้วว่ามันเป๊ะๆทุกอันไหม แต่ส่วนใหญ่ถ้างานจีนค่ายนี้ ค่ายตัวนี้นะ ตัวนี้ค่ายนี้ข้อดีคือสติกเกอร์มันจะเป๊ะเหมือนดาชิน แต่ว่าข้อเสียคือตัวรถไม่แนะนำให้เอาไปเล่นเพราะว่าขัดมาไม่ค่อยดี เหมือนถ้าเทียบก็เหมือนพวก model จีน พวกกันดั้มเมื่อก่อนนั่นแหละที่ว่าอาจจะต้องใช้แรงกดใช้แรงขัดนั่นโน่นเนี่ยจะเอาไปเล่นได้นะ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำให้เอาไปแข่งอยู่ดีแหละ แต่ว่าถ้าเอาไปแบบประกอบตั้งโชว์อะไรขำๆเนี่ยก็โอเคนะ ได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าไม่แนะนำเอาไปแข่งจริงนะฮะ สนับสนุนของแท้ดีกว่าเนาะ โอเค เริ่มกันเลย อันนี้ก็ตัวนี้จะไม่มีการทำสีเยอะมากนะครับ ซึ่งอาจจะดูจากตัวหน้ากล่องเนี่ย หน้ากล่องมันรู้สึกด้านหลังไม่มีทำสีหรือเปล่านะ แต่ว่าในคู่มือการประกอบมันบอกให้ทำสีด้านหลังก็ไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะทำก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันก็มีใช้รหัสสีแบบตัวของทามิย่าเลยนะ น่าต้องทำละมั้ง ไม่แน่ใจ งั้น โอเค แล้วคำถามคือ พี่ครับ โล่งๆอย่างเนี้ย เจาะมาแล้วจากโรงงานแข่ง BMAX ได้ไหม ผมว่าน่าจะได้นะ หรือเปล่านะ กติกายังไม่ชัวร์ 100% แต่ว่าถ้าเจาะรูมาจากโรงงานน่าจะแข่งได้ละมั้ง แต่ก็ไม่แนะนำให้ไปแข่งอยู่ดีนะฮะ ถ้าเอาของปลอมไปแข่งนะ เดี๋ยวกลัวเจอจับได้ปรับตกแพ้ไม่รู้ด้วยนะฮะ แล้วก็คลิปไม่อยากให้เอาคลิปผมไปอ้างว่า เอ้ย เขาเอาไปแข่ง เขาพูดว่าเอาไปแข่งของงานแท้ได้ ซึ่งผมจะพูดในคลิปเลยว่าแข่งไม่ได้นะครับ ขอแข่งไม่ได้นะฮะ และก็ไม่แนะนำด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปทำสีก่อน แล้วก็ดู detail สติกเกอร์เราจะเอามาลงทีหลังนะฮะ โอเค ไปทำสีแป๊บ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำสีนะฮะก็จะมีแค่2จุดก็คือสีดำกับ สีด้านหลัง ด้านหลังในคู่มือผมไม่รู้ว่าเป็น น่าจะเป็นสีดำด้วยกันแต่ว่าผมใส่ตัวกันเมทัลไปนะฮะ โอเคก็ประกบกันเลยนะครับ เหมือนจะติดเล็กน้อยนะฮะ ไม่รู้ติดอะไร ดันไม่สุดเลยอะ นี่แน่เลย ตรงนี้มัน เหลี่ยมล้ำออกมานิดนึงงั้นก็อย่างนี้แหละงานจีนเนาะเดี๋ยวขอไปตะไบออกแล้วกันนะฮะ ขอสคริปต์แป๊บ โอเคประกบเข้าแล้วนะฮะคือไม่ได้มีอะไรหรอกคือส่วนสติกเกอร์ เนื้อพลาสติกตรงนี้มันเกินมานะ ก็เลยเอาครีมตัดออกนะฮะ มันก็เลยดันไม่ได้นะ เนี่ยเศษเนื้อมันมีแค่เนี้ย นี่เห็นปะ เนื้อที่มัน ติดมากับ body นะฮะอย่างนี้แหละงานจีนต้องทำใจเนาะว่ามัน ไม่ได้เนียบนะฮะ โอเคเริ่มกันเลยดีกว่า ก็อันดับแรกนะฮะก็ เอาส่วนตรงไหนดี ตรงนี้ละกันตรงนี้ง่าย ตรงนี้นะฮะเบอร์13แต่ผมไม่รู้ว่าใน ไอตัวของจริงมันจะตรงไหมนะ อันนี้ติดตรงไหนอันนี้จะติด ส่วนด้านตรงนี้นะครับ ปีกข้างไอ้ด้านข้างตรงนี้ อย่าเพิ่งไปกดแบบเต็มที่อะไรนะให้ลองแบบว่าแตะเบาๆไล่ดูก่อนนะ ว่ามันพอดีไหมนะ เผื่อมันต้อง มีดันมีอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะพอดีนะฮะ โอเค กดปิดไป เรียบร้อย นี่นะ ใครเห็นสีขาวนิดนึงขัดใจเอา marker สีดำทาได้นะตรงนี้ โอเค ต่อมาจะเป็นเบอร์14นะครับ <coughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าของแท้จะเหมือนไหมนะ อันนี้ก็จะติดปิดส่วนที่เหลือนะ จะเป็นแบบนี้นะฮะ เหลือก็เหลื่อมไหมเหลื่อมนิดเดียว ถ้าเกิดว่าเอาให้เป๊ะๆเลยก็อาจจะต้องแบบว่ามาดึงแปะใหม่อีกรอบนะ อันนี้เห็นมันเหลื่อมนิดเดียวก็เลยหยวนได้นะฮะ โอเค ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้นะฮะ <coughs> ตัวนี้ติดยังไง ตัวนี้จะติด ฐานก่อน ฐานแบบนี้ นะ แล้วก็ ขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้ ค่อยๆประกบไปนะฮะ อาจจะเหลื่อมบ้างเล็กน้อยแต่ช่างมัน โอเค เสร็จแล้ว ตรงนี้ให้เอียงออกขวานิดนึง เอียงออกด้านนอก มันจะได้พอดีกับขอบตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะ อันนี้เหมือน แม่งจะทำแบบ ทำทั้งชิ้นเลยอะ ไม่ได้มีแยกเป็นสองนะฮะ คือไม่ได้มีแยกเป็นสองแบบอันเนี้ย งานหยาบแล้ว แต่ก็ไม่หยาบมาก พอได้ ประกอบแบบว่าอย่าชิดมุมมากนะ ให้เอียงนิดนึง เอียงไปด้านนอก มันจะได้ติดกันในส่วนของตัวด้านในนะฮะ ด้านในขอบตรงนี้ ประมาณนี้ ก็กดเหมือนเดิม กดลงไป ถ้าไม่พอใจก็เดี๋ยวเอา marker มาป้ายเอา ตรงขอบขาวๆนะ มันไม่ได้มีผลอะไรมาก หรือถ้าใครกลัวแบบว่ามันเลอะก็ไม่ต้องป้ายก็ได้ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ ต่อมาปี fighter magnum ก็ประกบไปเลย ไม่น่าจะต้องเหลามั้ง หรือเปล่าวะ ไม่น่าติดนะ ไม่น่าติด คือว่าติดวะเนี่ย ไม่มั้ง เออ ใส่ได้ ใส่ได้ นึกว่ามีโลนแล้ว อ่ะ VFX นะครับ อันดับแรกสติกเกอร์สีดำ ติด ตรงนี้ สติกเกอร์สีน้ำเงิน ติด ตรงนี้ ฉะนั้นส่วนตรงนี้ก็คือส่วนด้านปีกคือจะต้องใส่ปีกให้เรียบร้อยก่อนถึงจะแปะสติกเกอร์สีน้ำเงินได้นะฮะ ไม่อย่างนั้น มันจะไม่ต่อเนื่อง ได้มาประมาณนี้ พอหยวนได้อยู่ แต่ไม่ได้เยอะมาก เอ๊ะผมไม่รู้ว่าของแท้มันพอดีหรือเปล่านะ แต่ว่าเหมือน ตัวส่วนด้านสีน้ำเงินของจีนมันจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ เหมือนมันล้นๆอ่ะ VFF Fighter Magnum โอเค ตัวไฟติดแบบ หันหน้าแบบนี้ เหมือน Victory Magnum หันแบบนี้ โอเค Fighter นะครับ แปะไล่ไปเลย เสร็จ ตัวนี้ไม่ยาก มันจะเป็นสีน้ำเงินแถบยาวไปใช่ไหม ตัวสติกเกอร์มันมาตำแหน่งไว้แล้ว เราก็แปะต่อได้ นะครับ แบบนี้ นะ แล้วก็ แบบนี้ คำว่า Mini 4 Wheel Fighter แปะตรงไหน แปะใต้ชื่อตรงนี้นะ ต่อมาก็เหลือส่วนกระจกสีดำซึ่งตรงนี้ก็ ถ้าขี้เกียจแปะสติกเกอร์ ทาสีเอาก็ได้นะฮะ เพราะมันเป็นส่วนกระจก ติดเอียงนิดนึงช่างมัน ไม่ใช่ของแท้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเอาไปแต่งต่อ มันก็มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อย คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปเลยสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะอยากได้รถ mini4wd ที่ไม่ใช่รถจีน ของแท้ซื้อจากไหนซื้อจากไวรัส mini4wd มีลิงก์เพจใต้คลิปด้านล่างช่องคำอธิบาย หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนแอดคลิกลิงก์แนะนำผลิตภัณฑ์ซื้อของ ผ่านลิงก์ได้เหมือนกันนะแอดก็ได้ค่าของ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ